สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พบกับลุ้นชูโชคครับผมกับ
พี่แหล่ค่ะ พี่แหล่
<laughs> ลุ้นกับเลพี่น้องพร้อมกันนะครับผ่ม
พี่แหล น้องหลุนค่ะ
ลุ้นกับเลนะครับ พี่น้องกันแท้ๆนะครับ
ค่ะ
มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิง สวนเกษตรของเฮานะครับ ในพื้นที่น้อยๆแน่ๆนี่ครับไป
ค่ะ นะคะ มาดู
มื้อนี้สิพาพี่น้องนะครับ ผมมาเบิงการเฮ็ดสวนน้อยๆนะครับ ผมของคนที่ เวลาน้อยคือกันก็คือ เป็นลูกจ้างเขา แต่ว่าสามารถเฮ็ดสวนได้งามประมาณนี้นะครับ ผมสิพาไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดมันคือได้ออกมาแบบนี้นะครับ ผมไป โอเคครับมื้อนี้สิมาถามเคล็ดลับเฮ็ดจังไดคือจังเฮ็ดสวนได้ออกมางามแบบนี้ แล้วก็เป็นคนที่ยอมรับว่าบ่มีเวลา เป็นตุเป็นตะ <laughs> เป็นเวลาเลยนะครับฝากพี่ฝากน้องเพิ่นในว่าบอกเทคนิคหน่อยเฮ็ดจังไดคือจังไดออกมาจังซี่เนี่ย
ก็ เป็นคนเฮ็ดงานตลอดอะค่ะ
ลืมถามว่าตอนนี้เฮ็ดงานอีหยังอยู่
ไม่ค่อยว่าง <laughs>
เดี๋ยวเพิ่นสิว่า
เป็นพยาบาลนะคะ อยู่ใกล้บ้านนี่แหละ อยู่โรงพยาบาลรัตนะเนาะ แล้วก็บ่ค่อยมีเวลาว่างนะคะ แต่ว่า ด้วยความชอบปลูกผักชอบปลูกของกินอะไรที่กินได้ ก็
ปลูกหมด
สิปลูกสิหามาปลูกไหมค่ะอีหยังที่กินก็สิหามาปลูก
กูอย่าง
เพราะว่า คนป่วยหลายแห่ง <laughs>
<laughs> เพราะเพิ่นป่วยย้อนว่าการกินอาหารที่บ่สะอาดบ่อันนี้นำเนาะ
อาหาร
ส่วนหนึ่งหลักๆเลย
พวกพืชผักเนี่ย ถ้าเป็นผักสดเนี่ย สารพิษจะเยอะมาก เคยไปเห็นที่เขาปลูกขายเนาะแบบยาฆ่าแมลงสารเคมีพวกนี้เยอะมาก แต่ว่าเฮาปลูกเองแบบนี้เฮาหูว่าเฮาปลูกแบบออร์แกนิก ไม่ใช้สารเคมีเลยเนาะก็สิเป็นใช้เป็นปุ๋ย ขี้งัวไหมปุ๋ยขี้งัวเฮาเนาะ
วิคอก อินทรีย์ 100% มาหั่นเถาะส่วนนี้
ใช่ พวกที่ฉีดบำรุงก็จะเป็นฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดพวกนี้นะคะก็สิเฮ็ดเองหมดเนาะก็ดูตาม YouTube เขาเหมือนกัน เพราะว่าเฮาก็บ่ได้มีความรู้เรื่องนี้คือกันเนาะค่ะ ก็จะศึกษาตาม YouTube แล้วก็ทำ ลองทำลองผิดลองถูกบางอันก็ได้ผลบางอันก็บ่ได้ผล
เกิดก็หลายตายก็หลายคือกัน
ใช่ผักมันบ่ได้งามทุกต้นต้นงามก็มีต้นตายก็หลายแต่ว่า ก็อันไหนตายเราก็แค่ปลูกใหม่ ไม่เสียหาย <laughs> อันใดตายเราก็ปลูกใหม่
<laughs> แม่น บ่ได้ลงทุนหลายว่าซั่นเถาะ
ถามว่าการปลูกผักมันประหยัดไหม มันก็ไม่ได้ประหยัดหรอกแต่เราได้เรื่องที่ เรามั่นใจในผักที่เราปลูกเองเนาะ มันไม่ใช่ประหยัดนะที่ปลูกเนี่ย
พูดแต่เว้าไปแล้วถ้าเฮาซื้อเขากินได้สมมุติเนาะ กะเพรา ซื้อกะเพรามาหมัดหนึ่ง10 บาทใส่บ่เบิดเด้
บ่เบิด
บัดนี้เหลือก็เน่าถิ่มเด้
ใช้นิดเดียวเหลือกะทิ้ง
แม่นบ่แต่ตัวนี้เฮาอยากใส่ส่ำใดเฮาก็เด็ดเอาส่ำนั้น
แม่น
เฮ็ดเอาส่ำนั้น เฮา ผักชีจังซี่ผักชีจังซี่ จริงๆใช้กับน้อยเดียว เหลือก็เน่าถิ่มซื่อๆเนาะแต่พอมาเฮ็ดเองจังซี่
แม่น
เทิงปลอดภัยเนาะ
ใช่
เทิงบ่เสียเวลาไปแล่นไปซื้อ
แม่น
อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ได้จากการเฮ็ดเกษตรเลยก็สิเป็นความสุขซะส่วนใหญ่ ลางเทื่อเลิกงานมาเที่ยงคืน
เออ
ตี 1 ก็มายืนหดน้ำผัก
<laughs> อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ คือเฮาบ่มีเวลาเนาะ ลงเวรมานี่ก็มาเลยแปลงผักก่อน
เข้าสวนก่อน บ่ทันได้เข้า
ก่อนอย่างอื่น ใช่ ก็มาชุดเฮ็ดงานนี่แหละ ก็มาหดผัก คือมันเป็นความสุขของเราเนาะ
กลายเป็นว่าเมื่อยๆ จากการเฮ็ดงานมา หดผักก็คลายเครียดไปนำ
ผ่อนคลายนะคะ
จั่งได้อาบน้ำนอน เออ นี่คือ
คลายเครียด
สิ่งที่ได้หลาย หลายกว่า เขาเอิ้นหยัง หลายกว่าโตเงิน กลายเป็นว่าความสุขซะงั้น เออ ประมาณนี้
ไม่ต้องไปหาไกลเลย